ซูเราะห์สิบเจ็ดอายะหนึ่งอายะนี้ก็ทำลายศาสนาอิสลามแล้วล่ะ สิบเจ็ด หนึ่ง เฉพาะข้อนี้เท่านั้นถ้าท่านอ่านอย่างละเอียด ทำลายศาสนาอิสลามและแสดงให้เห็นว่ามูฮัมหมัดเป็นคนฉ้อโกง หากคุณอ่านอย่างละเอียด มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ผู้ทรงนำบ่าวของพระองค์เดินทางในเวลากลางคืน จากมัสยิดอันฮารอมไปยังมัสยิดอันอักซอ ซึ่งบริเวณรอบมันเราได้ให้ความจำเริญเพื่อเราจะให้เขาเห็นบางอย่างจากสัญญาณต่างๆของเราแท้จริง พระองค์คือผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็น เอาล่ะเพื่อนๆ คำถามแรกสำหรับชาวมุสลิม ใครคือบ่าวที่ถูกพาตัวไปในเวลากลางคืน ตอนนี้มุสลิมจะพูดว่าเป็นมูฮัมหมัด พิสูจน์ซิ ขอพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าบ่าวคือมูฮัมหมัด ประการที่สอง เขาถูกนำตัวมาจากมัสยิดอันฮารอม มัสยิดอันฮารอมอยู่ที่ไหนกันล่ะ มัสยิดที่ต้องไม่ถูกละเมิดมันอยู่ที่ไหนกัน จากนั้นเขาก็ถูกนำตัวไปที่มัสยิดอันอักซอ ซึ่งเป็นมัสยิดที่อยู่ไกลที่สุด มัสยิดอันอักซออยู่ที่ไหน ช่วยแสดงให้ผมดูจากโองการนี้ได้ไหมว่ามัสยิดอักซอคืออะไร มัสยิดอันฮารอมคืออะไรบ่าวคนนั้นเป็นใครและเขาถูกพาตัวไปในการเดินทางครั้งนี้ในคืนใด เหตุผลที่มุสลิมต้องตอบจากอัลกุรอาน หรือถ้าคุณไม่ตอบ คุณก็พิสูจน์ว่าอัลกุรอานเป็นการฉ้อโกง เป็นเรื่องโกหก เนื่องจากหนังสือเล่มนี้อธิบายทุกอย่างโดยละเอียด เป็นการแจกแจงทุกสิ่งไว้อย่างละเอียดซูเราะห์สิบสองอายะหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หก หนึ่งร้อยสิบสี่ สิบหก แปดสิบเก้า หากอัลกุรอานบอกผมเสมอว่าคัมภีร์เล่มนี้อธิบายทุกสิ่งอย่างละเอียด เราก็ควรคาดว่าจะพบในซูเราะห์สิบเจ็ดอายะหนึ่งรายละเอียดทั้งหมด ที่จำเป็นแก่เราไม่ใช่หรือ อยากรู้ว่าบ่าวคือใครมัสยิดเหล่านี้คืออะไรและอยู่ที่ไหน องค์ประกอบสำคัญประการหนึ่งของการกล่าวอ้างนี้ นั่นคือที่เขาว่าอัลกุรอานไม่มีอะไรเทียบได้ มันชัดเจนอย่างน่าอัศจรรย์เพียงใด มันชัดเจนอย่างน่าเหลือเชื่อและน่าตกใจ มันต้องมาจากอัลเลาะห์เท่านั้น เพราะไม่มีใครสามารถเขียนหนังสือที่ชัดเจนและอธิบายรายละเอียดได้ขนาดนี้ ถึงกระนั้นแต่ละอายะตอนแล้วเอาเล่าที่เราไปอ่านดู พวกเขาไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ ไปอ่านข้อคิดเห็นและหนังสืออื่นๆ ที่เขียนขึ้นหลายศตวรรษภายหลัง เพื่อดูว่าข้อความหมายถึงอะไรกันแน่ กุรอานไม่ได้ระบุให้ว่าเป็นใครเกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรเป็นปาฏิหาริย์หรือไม่ มันไม่ได้บอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องนั้น แปลกมากที่พวกคุณกล่าวอ้างถึงอิสลามแบบนี้เพื่อนๆ สิ่งที่เลวร้ายกว่าอีกสำหรับชาวมุสลิม และผมหวังว่าพวกเขาจะได้ยินเรานะครับเดวิดลองอ่านอายะนี้สิ เห็นไหมครับเดวิด ตอนนี้ผมขอแสดงให้เห็นอีกปัญหาหนึ่ง ผมอยากให้ผู้ชมพิจารณาสรรพนามในซูเราะห์สิบเจ็ดอายะหนึ่ง ผมจะอ่านตอนนี้ในฉบับแปลของยูซุฟอาลี ขอถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงนำบ่าวของพระองค์ออกเดินทางในเวลากลางคืนจากมัสยิดอันศักดิ์สิทธิ์ไปยังที่มัสยิดไกลที่สุด ซึ่งเราได้ให้ความจำเริญแก่มัน เพื่อเราจะให้เขาได้เห็นสัญญาณบางอย่างของเรา แสดงให้เขาเห็น อย่าลืมสรรพนามนี้นะครับ เราจะให้เขาดูสัญญาณบางอย่างของเรา เพราะพระองค์คือผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็น เอาละมีปัญหาแล้วนะครับ กล่าวว่าผู้พูดคือเราพหูพจน์ พูดว่าเราต้องการแสดงปาฏิหาริย์ของเราแก่เขา เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเห็นและรอบรู้ทุกสิ่ง เขาตรงนี้คือใคร หากเป็นอัลเลาะห์ใครเป็นผู้แสดงปาฏิหาริย์แก่อัลเลาะห์ ข้อความกล่าวว่า เราแสดงปาฏิหาริย์แก่เขาพระองค์คือผู้ทรงเห็นและผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง หากผู้นี้คืออัลเลาะห์ใครกำลังแสดงปาฏิหาริย์ให้อัลเลาะห์เห็น ทีนี้ถ้าคุณย้อนกลับไปและบอกว่าเป็นมูฮัมหมัดคุณก็แค่บอกว่ามูฮัมหมัดเป็นผู้รอบรู้และอยู่ทุกหนทุกแห่ง เพราะอายะนี้กล่าวว่าจงให้เขาเห็นสัญญาต่างๆของเราเถิดเพราะเขาเป็นผู้ที่เห็นและรอบรู้ทุกสิ่ง เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นมูฮัมหมัดเขาก็รอบรู้และอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง หากเป็นอัลเลาะห์แล้วผู้อื่น ที่ไม่ใช่อัลเลาะห์จะแสดงปาฏิหาริย์ให้อัลเลาะห์ได้อย่างไร เดวิดช่วยผมทีนะครับ ใช่แล้วครับมีปัญหาบางอย่างอยู่ตรงนี้ คุณเห็นไหมว่าแค่ท่อนนี้เองก็จบเกมแล้ว มุสลิมครับเห็นไหมครับ ยาซีคอดีเห็นไหมครับเนี่ย อายะนี้เป็นเหมือนฝันร้ายมันทำลายศาสนาอิสลามจริงๆ แสดงให้เห็นว่าอัลกุรอานนี้ไม่สอดคล้องกัน กล่าวงูงูปลาปลาและไม่ได้เขียนเป็นภาษาอาหรับที่สมบูรณ์แบบ มันกล่าวอย่างไม่ชัดนักเพราะไม่ได้ให้รายละเอียดที่จำเป็น และมันถูกเขียนในลักษณะที่บ่งบอกว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นหนึ่งในพระเจ้าหลายองค์ หรือไม่ก็มูฮัมหมัดเป็นพระเจ้าและเป็นภาคีของอัลลอฮ์ แม้แต่คำที่ใช้เขียนไว้ว่าขอถวายเกียรติแด่พระองค์ เดวิดผมอยากจะรู้นี่น่าจะหมายถึงอัลลอฮ์กำลังตรัสอยู่ไม่ใช่หรือ อัลลอฮ์คือผู้ที่ตรัสว่ามหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ แต่เดี๋ยวก่อนใครกำลังพูดอยู่ อัลลอฮ์ ดังนั้นอัลลอฮ์จึงตรัสว่ามหาบริสุทธิ์แด่พระองค์สรรเสริญตัวเองหรือ อัลลอฮ์ทรงสักการะพระองค์เองอย่างนั้นหรือ โอ้ โอเคพวกคุณเห็นไหมว่าในท่อนเดียวมีข้อผิดพลาดไปกี่คำ ในอายะเดียวเท่านั้น เริ่มต้นด้วยการที่อัลลอฮ์ถวายเกียรติแด่พระองค์เอง มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ แต่นั่นเป็นอัลลอฮ์ที่กำลังตรัสผู้ทรงพาบ่าวของพระองค์ไปในเวลากลางคืน แต่แล้วมันก็เปลี่ยนไป เพื่อเราจะได้ให้เขาเห็นสัญญาณต่างๆของเรา เดี๋ยวก่อนใครคือเราที่นี่คืออัลลอฮ์ เขาเป็นใครที่นี่คืออัลลอฮ์ ดังนั้นเราคืออัลลอฮ์เขาก็คืออัลลอฮ์ เขานั้นเป็นเราเรานั้นก็คือเขา และมุสลิมพยายามโน้มน้าวเราว่านี่ไม่ใช่การพูดพล่ามที่ไม่ต่อเนื่องกันใช่ไหม ใช่ คือเราก็เห็นฝันร้ายในซูเราะห์สิบเจ็ดอายะหนึ่งแล้ว และความหายนะเพิ่งจะเริ่มต้น ตอนนี้เราจะไปอ่านวรรณกรรมหะดีษ
อ่าฮะ
จุดจบของศาสนาอิสลาม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะยึดติดกับอัลกุรอานหรือคุณก็ทำลายอิสลาม จะออกนอกอัลกุรอานหรือคุณก็ทำลายอิสลาม คุณรู้ไหมว่าทำไม นี่คือเหตุผล ตามรายงานเช่นอิบนุกะซีรและอิบนุอิชักพวกเขาทั้งหมดเห็นพ้องกันว่า นี่หมายถึงมูฮัมหมัดที่ถูกนำตัวจากกะบะไปยังวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม เช่นเดียวกับกะบะที่เป็นอาคารจริง และเขาจะออกเดินทางจากที่นั่น บ้านศักดิ์สิทธิ์นั้นไปยัง มัสยิดอันอักซอมัสยิดที่ไกลที่สุด ที่น่าจะเป็นวิหารจริงในเยรูซาเล็ม เดวิดคุณช่วยผมอีกครั้งได้ไหมครับ เป็นความจริงมิใช่หรือที่วิหารแห่งเยรูซาเล็ม ซึ่งสร้างโดยโซโลมอนถูกทำลายลงเมื่อ ห้าร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล และวิหารแห่งที่สองถูกทำลายโดยชาวโรมันโดยนายโพติตัสในคริสตศักราช เจ็ดสิบ ไม่ใช่หรือ ถ้าผมพูดถูกมูฮัมหมัดเข้าไปในวิหารไหนเมื่อตอนนั้นไม่มีวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม
ผมหมายถึงว่าถ้าเขาขี่ลาวิเศษบางทีอาจจะเป็นวิหารเวทมนต์ก็ได้นะ แค่นั้นและเพื่อนผมนิ่งงัน
แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แม้แต่ช่วงเวลาก็แสดงให้เห็นว่ามีความขัดแย้ง โอ้บุคอรีเอ๋ย
ครับผมจะดึงข้อความนี้ขึ้นมาได้นะครับ
เอาล่ะครับ คุณช่วยอ่านข้อความได้ไหมครับ แล้วก็ให้เน้นย้ำว่าทำไมข้อนี้ถึงสร้างความสับสน
ซอฮีบุคอารี เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด บรรยายโดยอานัสบินมาลิก ในคืนที่รอซูลของอัลลอฮ์ถูกพาตัวเดินทางจากมัสยิดอันศักดิ์สิทธิ์ อันกะอาบะห์ มีสามคนเข้ามาหาเขาขณะที่เขานอนหลับอยู่ในมัสยิดอันฮารอม ก่อนที่อัลลอฮ์ทรงวะฮีแก่เขา ทูตหนึ่งในนั้นถามว่าเขาเป็นใคร ทูตองค์กลางกล่าวว่าเขาเก่งที่สุด ทูตองค์สุดท้ายกล่าวว่าจงเอาคนที่ดีที่สุด คืนนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงเท่านั้นและเขาก็ไม่เห็นพวกเขาอีกจนกระทั่งพวกเขากลับมาอีกคืนหนึ่ง คือหลังจากที่พระเจ้าได้ทรงวะฮีแก่เขาแล้ว ฟาตอันบารี แซมคุณกำลังบอกว่าส่วนนี้คือที่เขาผลัดเวลาออกไป ไม่มีในหะดีษนี้หรือ มันถูกเพิ่มจากแหล่งอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ นี่คือความไม่ซื่อสัตย์ของการแปลบุคอรีข้อนี้โดยเฉพาะ ผู้แปลแทรกคำว่านั่นคือหลังจากที่เขาได้รับวะฮีอันศักดิ์สิทธิ์ แต่หะดีษภาษาอาหรับไม่ได้เขียนแบบนี้ ภาษาอาหรับอยู่ตรงนั้น ผู้รู้ภาษาอาหรับครับคุณสามารถอ่านได้ที่นี่ เขาได้ข้อความนี้จากหนังสืออธิบายบุคอรีโดยอิบนุฮายาอันอัสกาลานี ที่กำลังพยายามทำความเข้าใจลำดับเหตุการณ์ พวกคุณเข้าใจปัญหาหรือยัง หากคุณอ่านตามที่เขียนอยู่ การเดินทางตอนกลางคืนเกิดขึ้นก่อนมุฮัมมัดได้รับการเปิดเผย ก่อนที่มุฮัมมัดจะกลายเป็นศาสดา และในช่วงเวลานั้น ก่อนการเป็นศาสดา พวกเขาปรากฏตัวแก่มุฮัมมัดมากกว่าหนึ่งครั้ง และพาเขาไปท่องเที่ยวกลางคืน
ความหมายคือ โปรดจำไว้ว่านี่คือซอฮีอันบุคอรีนะครับ มุสลิมสมัยนี้ที่ให้ความหมายตอนนี้จะต้องไปอ่านหนังสืออธิบายและอะไรทำนองนั้น เพื่อพยายามแก้ไขสิ่งที่หะดีษนี้กล่าวไว้ เพราะหะดีษนี้แสดงให้เห็นว่าเรื่องราวไม่สอดคล้องกันโดยสิ้นเชิง ทีนี้ถ้าพวกเขาไม่ได้พยายามหลอกลวงจะเป็นสิ่งที่ควรใส่ไว้ในวงเล็บไม่ใช่หรือ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
น่าจะใส่มันลงไปตรงนั้นเป็นเชิงอรรถไม่ควรจะเพียงแทรกลงในข้อความเช่นนี้เว้นแต่คุณจะใส่ไว้ในวงเล็บ และระบุให้ชัดเจนว่าคุณกำลังใส่ความเห็นเพิ่มเติม แบบนี้เท่ากับอ่านเป็นส่วนหนึ่งของข้อความ อย่างกับเป็นข้อความที่หะดีษกล่าวไว้ นั่นคือการแต่งเรื่องและการหลอกลวงโดยสิ้นเชิง
เราควรคาดหวังอะไรจากคนเหล่านี้อีก เราเคยพูดแล้วนะ เราพูดแล้วนะ ไม่ใช่อะไรนอกจากภูเขาแห่งการโกหกขนาดยักษ์ และถ้าคุณกล้าชี้ประเด็นนี้มุสลิมจะบอกว่าคุณต่างหากเป็นคนโกหก นี่มันศาสนาอะไรกันเนี่ย
บ่งบอกอะไรคุณบ้างครับพี่น้องมุสลิม ปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ผู้ที่ควรจะเป็นผู้เคร่งครัดที่สุด ขอให้จำไว้ว่ายิ่งคุณรู้จักศาสนาอิสลามมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีความศรัทธามากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเป็นเหมือนผู้ส่งสารของพระองค์มากขึ้นเท่านั้น พวกเขาต้องทำสิ่งนี้กับศาสนาหลอกลวง มั่ว บิดเบือน ตีความหมายผิด เป็นข้อกล่าวหาที่คุณชอบพูดเกี่ยวกับชาวยิวและคริสเตียนเมื่อพูดถึงพระคัมภีร์ หากศาสนาของคุณต้องมีการหลอกลวง กลอุบาย การโกหก การเสแสร้ง และความเท็จ เพื่อให้เชื่อถือได้ นั่นย่อมเป็นสัญญาณที่แน่นอนว่าศาสนาของพวกคุณมาจากบิดาแห่งการมุสาคือซาตาน และคุณต้องหันไปหาพระเจ้าแห่งความจริง พระเจ้าผู้ตรัสว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริง และเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ทางพระเยซูคริสต์ความหวังเดียวของคุณเพื่อความรอด